พี่น้องครับ พามาดูลูกนกกระแตแต้แว้ดครับผม นี่ฮะ 2 ตัวนี่ฮะ นี่เสียงแม่มันบินร้องกระแตแต้แว้ดกระแตแต้แว้ดนี่ครับผม โอ้พอดีมาเอาต่อครับผมครับ มาเห็นมันเดินอยู่ริมถนนครับผม ยังบินไม่ได้ครับผมครับนี่ ลูกนกกระแตแต้แว้ดครับ2 ตัวครับผม ก็จะปล่อยมันไปนะฮะไม่ทำอะไรมันหรอกครับผม แต่เมื่อกี้มันเดินขวางทางอยู่ตรงนี้ครับ ก็เลยจับมันมานะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวรถเหยียบครับนี่ฮะทีมงานของเรามาเอาต่อครับผมครับ ไม่ต้องกลัวลูกไปหาแม่ไป เดินเข้าไปหลบทางรถหน่อยแล้วไป นี่มันสัญชาตญาณมันครับ เวลามีภัยมันจะหมอบนิ่งเลยนะครับผม ไปเดินที่ลูกไป ไปสิลูกไป เดินเลยลูกไหมไม่มีใครทำอะไรหรอกไปวิ่งไปหลบทางรถหน่อยเออนั่นไปแล้วไปแล้วหนุ่มพี่น้องไปแล้วหนุ่ม ตัวหนึ่งไปละ เอ๊ะไม่วิ่งมาทางห้วยล่ะนั่นมันห้วย เอา มันคงไม่เป็นไรหรอกพี่น้องเอ้ย มันไปห้วยนู่น เดี๋ยวพาไปดูพี่น้อง เออเอาหลบไปหนูเหลืออีกตัวหนึ่งครับผม นี่ตัวนี้ยังไม่ไปไหนครับผม เดี๋ยวแม่มันก็มาตามหาครับตอนเช้าครับ หนีสิลูกไปเดี๋ยวรถมาเหยียบไปหนีสิลูกไป ลุกคืนวิ่ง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  วิ่งเออไปแล้วครับผม ไปนู่นละ อ่ะผมไม่กวนมันครับผม โอ้ลูกนกกระแตแต้แว้ดครับผมครับไปนู่นละ เนี่ยทีมงานเรามาเอาต่อครับผมครับ เจอรังต่อไว้ริมห้วยนะฮะในด้านนี้เป็นห้วยนะครับ รังต่ออยู่ริมห้วยเลยครับผมอยู่ในพงหญ้านะครับ มาลงเหฮะเจอรังต่อไว้ก็เลยมาเอาครับนี่เที่ยงคืนแล้วนะครับ
เออเขาจะด่าข้อกูนะ
ทีมงานเราเพิ่งจะว่างครับนั่นพานตะเปียกครับผมพานโอนครับผมแล้วก็พานไก่นู่น โอเคครับเดี๋ยวมีคลิปเอาต่อให้ดูแน่นอนครับผมครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับผมครับ ไหนมันอยู่ตรงไหนจำจุดลงได้ไหม
ตุ้มนี่ชวนมาเอาต่อนี่
เราต้องเอาต่อ
ครับพานไก่ลงไปแล้วครับผมพานไก่เป็นคนเจอครับเมื่อตอนกลางวันครับผมครับ เกือบโดนต่อยไปนะฮะ
โอ้ย หมัดไม่ใหญ่ต่อยผมไม่ร่วงหรอกครับ
มุด ดำน้ำหนีมาได้นะครับผม
หมัดไม่ใหญ่ต่อยผมไม่ร่วงนะครับ
พานไก่ก็เมานิดนึงนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยดูงูด้วย
โอ้ย อันงูสิงจะกลัวอยู่ครับ
งูสิงใช่ไหมสัตว์ป่าสงวน
ไหนเป็นอยู่ไหน
อย่างก็มานี่
นี่นะเสียงนกแม่นกกระแตแต้แว้ดบินมารับลูกแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูการเอาต่อต่อไปเลยครับผม อีกคลิปหนึ่งนะครับ
ทำเหรอ ไปทำทางโมงเหรอ
เดี๋ยวจะ